สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่ผมปอนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงไกด์นะฮะ แล้วก็เป็นการอัปเดตตัวละครของผมไปในตัวด้วยนะครับ กับอาชีพ Shadow Chaser นะฮะ ก็วันนี้นะครับจะมาพูดถึงในคอนเทนต์ PVP ก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์ PVE ให้อีกทีนึงเนาะโอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดๆไป รวมถึงสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับกุ๊กไก่การค้านะฮะ เติมไวเติมถูกนะฮะ แอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับร้านเติมเกมร้านนี้นะฮะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยล่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปของเรากันเลย อันดับแรกนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของตัว status กับตัวของ skill กันก่อนนะฮะ มาดูที่ status ก่อนนะครับ ก็ตัวผมเองเนี่ยจะอัพประมาณนี้เลยนะฮะ หลักๆที่ผมอัพ INT เนี่ย เพราะว่าตัวของผมนะ รู้สึกว่าอันนี้คือความรู้สึกนะครับจากการที่เคยเล่นและ test มานะครับ ผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยคนส่วนใหญ่นะครับในคอนเทนต์ PVP อ่ะเขาจะเล่นเป็นสายเวทหรือว่าพวก Sorcerer กับตัว Warlock กันค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการอัพ INT เนี่ยมันจะเป็นการช่วยเพิ่มในเรื่องของ MDef ไปในตัวด้วยนะฮะ ดังนั้นผมเลยเลือกที่จะอัพ INT มากกว่าตัว Vit เนาะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน Strength Luck เนี่ยเราเอา 99 ไว้เลยนะฮะ ส่วน AGI นี่ก็แล้วแต่ว่าเราสามารถดัน SPD ได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราดันใส่ AGI สัก 50 แล้ว SPD เรา 500 อย่างเงี้ย ก็หลังจากที่เรามี buff พระต่างๆนะครับ หรือยากดยาเร่งต่างๆ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราสามารถดันได้มากน้อยแค่ไหนละกัน โอเค ส่วน status ต่างๆนะครับ ที่ด้านซ้ายเป็น attribute ก็จะประมาณนี้นะฮะ ทุกคนสามารถ pause ได้นะครับว่าค่าต่างๆของผมมีเท่าไหร่บ้าง ก็สามารถไป pause ดูจากตัวนี้ได้เนาะผมเลื่อนให้ดูช้าๆแบบนี้ละกัน ประมาณนี้เลยนะครับ น่าจะ ลึกจังโอ้ยเยอะจังเลยไม่หมดสักทีอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว status ไปต่อที่ skill skill เนี่ยน่าจะไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะครับ เพราะว่า Shadow Chaser ก็ เข้ามานะครับเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับ สามารถเอาไปอัพตามได้หรือว่าใครที่มีอะไรพลิกแพลงหน่อยก็สามารถบอกได้นะ แต่คือหลักๆเนี่ยผมเชื่อว่า Shadow อัพเหมือนกันทั้งหมดนะฮะเพราะว่ามันไม่มี skill อะไรเลย แต่ประมาณนี้นะ สามารถไป pause ดูได้นะครับ ส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าการเล่นคอนเทนต์ PVP เนี่ยผมเชียร์นะฮะในเรื่องของ tier ประมาณผมนะ ผมเชียร์ตัวสายบอสนะครับหรือว่าสาย skill บอสซะมากกว่านะฮะส่วน skill ที่ใช้นะครับเป็นหลักๆก็จะเป็นตัว Shadow Crave นะครับ Teleport นะฮะแล้วก็ Spirit Ambush นะครับการก๊อป skill จากตรงนี้นะ ผมบอกก่อนว่าบางคนนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับวิธีการก๊อป skill ก็ให้เราเข้าไปที่หน้าบิวตรงนี้เลย นี่เข้าไปที่สนามฝึกซ้อมนะ แล้วก็ไปก๊อปจากบอสทุกตัวเลย เราไล่ทีละตัวเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยมันเวลาเราก๊อปปี้นะครับมันเรียกว่ามันให้ skill อะไรกับเราบ้างนะครับ โดยการก๊อป skill เนี่ยก็จะใช้เป็นตัว skill Soul Capturing ในการก๊อปนะ ไม่ใช่สกิล Copy ของคลาส2นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนสกิลต่างๆเนี่ยเราก็จะสามารถพลิกแพลงได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัว Spirit Ambush นะครับ ก็อาจจะใช้เป็นตัวหมากามก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะสลับเล่นกันหรือเปล่านะ แต่โดยส่วนตัวถ้าเป็นสกิลฝั่งซ้ายนะครับ สกิลที่เป็นตัว manual เนี่ยผมก็จะเชียร์เป็น Shadow Crave นะครับส่วนสกิล buff เนี่ยก็ขอเน้นย้ำว่าเชียร์เป็น Teleport ละกัน เพราะว่ามันสามารถทำให้เราแบบพลิกแพลงการหลบการหลีกการพุ่งเข้าหาศัตรูได้ค่อนข้างดีนะฮะ ส่วนการ setting นะครับสกิล auto ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เลยผมใส่แบบนี้เลยนะฮะสกิล Copy จากคลาส2ก็จะใช้เป็นตัว Two Side นะครับ เพราะว่ามันได้ในเรื่องของ Ignore PDEF นะครับ แล้วก็ตัว Crit Damage รวมถึง Crit Rate ด้วยได้ Weapon ATK ด้วยนะ ตั้ง 20%อันนี้ผมก็เชียร์ประมาณนี้ละกันสำหรับสกิลกับ status ก็จะประมาณนี้นะฮะ ไปต่อกันที่ตัวไอเทมและของสวมใส่กันบ้างนะฮะ ไปดูกันที่ทีละจุดเลยเรามาพูดกันถึงตัวชุดกับอาวุธก่อน ตัวอาวุธนะครับ แน่นอนไม่มีตัวเลือกอื่นนะครับ มีแค่ Soul Capturer เท่านั้นที่เราจะต้องใช้ความสามารถก็ลอง pause อ่านดูได้นะฮะส่วนตัวเสื้อนะครับก็ยังเชียร์เป็นแรงกิจเหมือนเดิมถามว่า ตัวอะไรนะ Intermediate นะครับโฮเฮิร์ฟโจตัวอะไรเนี่ยมันดีไหม ส่วนตัวเคย test มาแล้ว คือ test แล้ว test อีกคืออันนี้ถ้าไม่มั่นใจสามารถไป test เองได้นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าการใช้แรงกริดเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้เรายืนทำ damage ได้นานกว่า ต่อให้ตัวนี้มันแรงกว่าก็จริง แต่คือถ้าเรายืนไม่ไหว เราก็ไม่ได้ทำ damage อยู่ดี ดังนั้นผมเลยคิดว่าการใช้ตัวแรงกริดเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากที่สุดนะครับในคอนเทนต์ PVP เนาะอันดับถัดไปนะครับก็ไปพูดถึงตัวประดับกันบ้าง ประดับนะครับ ตอนนี้ ถ้าใครมีประดับที่เป็นตัวดันแมวซีซั่น2นะครับหรือซีไซ ฮาร์ดซีไซอะไรสักอย่างมันชื่ออะไรนะแป๊บนึงนะ มันชื่อผมจำไม่ได้มันชื่อไอซีไซรูนอ่ะซีไซรูนนะครับก็ถ้าใครมีประดับซีซั่น2นะฮะผมขอเชียร์ กับคอนเทนต์ PVP นะเชียร์มากๆเลย สำหรับคอนเทนต์ PVP เชียร์เป็นตัว Silver Glory นะครับใส่เป็นเซตนะฮะคือการที่เราจะใส่เป็นเซตได้จำเป็นนะฮะที่จะต้องมีทั้งแหวนนะฮะแล้วก็ สร้อยนะครับถ้าเราใส่แหวนสองข้างเนี่ยมันจะไม่สามารถใส่เป็น set effect ได้ ดังนั้นถ้าเราอยากจะใส่เป็น set effect ยังไงเราก็ต้องมีทั้งแหวนทั้งสร้อย แล้วก็จะบอกเลยว่า ส่วนตัวเนี่ยที่ผมยังไม่ใช้เพราะว่าผมยังหาไม่ครบขาดอีกหนึ่งข้างนะครับขาดสีแดงอีกหนึ่งข้าง ก็ถ้ามีครบก็เดี๋ยวจะมา test ในภายหลังให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะก็ความสามารถของตัว Silver Glory นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็เขาจะทำการเพิ่ม P damage แบบจุกๆเลยนะครับแล้วก็มีการเพิ่ม Ignore P Def แบบ 10%ด้วยนะครับทีละข้างเลยนะแบบหมายถึงว่าอย่างละข้างเลยนะฮะถ้าตัวแหวนเนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของ P damage แล้วก็ตัวสร้อยเนี่ยจะเป็น P damage ก็เพิ่มเช่นกัน แต่ว่าก็จะบวกในเรื่องของ skill damage ด้วยนะครับคอนเทนต์ PVP เนี่ยผมจะบอกว่า Ignore PDF เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะฮะดังนั้นถ้าเรายิ่งมีเยอะก็ยิ่งทำการโจมตีใส่เรียกว่าอะไรทะลุเกราะฝั่งตรงข้ามได้ดีขึ้นนะครับส่วน Effect Set เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเราทำการโจมตีแบบแนว Physical นะครับมีโอกาส 10% ที่จะเพิ่ม P damage ของเพื่อนร่วมทีมรวมถึงตัวเราด้วยนะครับทั้งหมดบวก 10 นะฮะแล้วก็ stack กันได้มากสูงสุดถึง 2 ชั้น นี่ไงบวก 10 ไม่พอนะครับแล้วก็เพิ่ม P damage ของตัวเอง 25% stack ได้ 2 ชั้นต่อเนื่อง 20 วิหมายความว่าไงครับหมายความว่าเราจะได้ P damage จาก set effect เนี้ยทั้งหมด 60% นั่นเองดังนั้นอย่างที่ผมเคยบอกใน stream นะครับถ้าใครได้เข้ามานั่งดูผม stream ตลอดนะฮะผมจะพูดเสมอว่า P damage เนี่ยมันสำคัญในคอนเทนต์ PVP ยังไงก็คือมันสำคัญตรงที่ว่าเราสามารถเอา P damage นะครับไปหักล้างกับ P damage reduct ฝั่งตรงข้ามได้ ถ้าเกิดว่าเรามี P damage เยอะกว่า P damage reduct ฝั่งตรงข้าม ก็จะทำให้เราตีเขาได้แรงขึ้น แต่ถ้าเรามีน้อยกว่า มันก็จะเรียกว่าอะไร มันก็จะเป็นส่วนต่างจากจุดนั้นนะครับทำให้เราตีเขาได้เบาลง ก็คือง่ายๆ พยายามทำ P damage ให้เท่ากับ P damage reduct ฝั่งตรงข้ามหรือว่ามากกว่านั่นเอง ก็จะประมาณนี้เนาะ ดังนั้นผมเลยมองว่าเซตนี้นั่นแหละ ตอบโจทย์กับการเล่นคอนเทนต์ PVP มากที่สุดนะฮะ ส่วนต่อไป ไปดูกันที่ กาชา กาชาก็พามาดูตรงนี้ละกัน ไปต่อกันที่ส่วนหัวก่อนนะฮะ ส่วนหัวก็ แนะนำผมจะพูดในกรณีที่เป็นสายงบเยอะนะครับ กับสายงบน้อยเลย หรือว่าเป็นสายฟรีเลยนะฮะ ส่วนตัวนะครับ ถ้าเป็นส่วนหัวเนี่ยณตอนนี้ผมไม่มั่นใจมากนะครับ แต่ว่าผมเชียร์ตัวนี้ เชียร์หมวกหมี ส่วนความสามารถขออนุญาตไม่พูดเยอะเนาะ คลิปจะได้ไม่ยาว ก็เชียร์เป็นหมวกหมีนะครับ อันนี้น่าจะหากันได้ทุกคนเพราะว่าอันนี้มันเป็นหมวกกาชาทั่วๆไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรที่มันรู้สึกว่าดีกว่าหรืออะไรยังไง ผมอาจจะไม่ได้ถูกตลอดนะทุกคนอันนี้ก็เป็นไกด์หรือแนวทางคร่าวๆ ถ้าเกิดว่าใครที่มีคอมเมนต์หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ ไม่ต้องแบบว่าซีเรียสอะไรต่างๆนะครับ ส่วนหน้านะครับถัดไป ส่วนหน้าถัดไปก็เชียร์เป็น Reduct หน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่ได้มีชุดเหมียวริ่งไม่ได้มีชุดเหมียวริ่งล่าสุดนะครับ คือส่วนตัวเนี่ยผมใช้เป็นตัวนี้ ชุดเหมียวริ่งล่าสุดนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มันใส่ combo กับตัวเสื้อได้เนี่ยมันได้ damage บวกตั้ง 16% นะฮะ แล้วก็เสื้อเนี่ย จากตัวเหมียวริ่งเนี่ย เหมียวริ่งล่าสุดเนี่ยหรือว่าเหมียวริ่งชุดแรกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำ damage ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็คือมันแรงอ่ะมันแรงแล้วมันจำเป็นที่จะต้องใส่ combo คู่กัน มันถึงจะทำประสิทธิภาพออกมาได้ดีที่สุดนะครับ ดังนั้นผมก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะครับ ถ้าใครมีก็ใช้ตัวนี้คู่กับเสื้อไปเลย แต่ถ้าไม่มีก็แนะนำ อีกรองลงมาหน่อย รองลงมาหน่อยก็จะเป็นตัว หน้ารอเรียวเดี๋ยวผม search เลยดีกว่า รอเรียวสติกเกอร์นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคนที่เป็นสาย damage ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคเพราะว่ามันได้ reduct ค่อนข้างเยอะ มันจะมีบางอันที่เหมาะกับสาย sup แต่ว่าอันนี้ผมมาพูดในกรณีที่เราเล่นเป็นสาย damage ละกันนะครับส่วนใครที่ไม่มี อยากจะเป็นสายแบบงบน้อย เบาๆบางๆหน่อยก็อาจจะเลือกใช้เป็นตัว Ocean Imprint ก็ได้เพื่อ รีดในเรื่องของ damage นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีอันไหนที่ มันดูดีกว่านี้หรือเปล่าตอนนี้สำหรับสายฟรีนะ สำหรับสายฟรีผมไม่แน่ใจว่ามันมีอันไหนที่มันดูดีกว่านี้หรือเปล่า ดังนั้นถ้ามีข้อคิดเห็นหรือว่า แนะนำเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ ผมมองว่าน่าจะมีประมาณนี้ปะสำหรับหน้านะ ไม่รู้แล้วอะหาไม่เจอไม่แน่ใจว่ามีอันไหนอื่นอีกที่ดีๆอีกไหมอะโอเคต่อไปก็จะเป็นส่วนปากนะครับส่วนปาก ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย เดี๋ยว อาจจะยาวหน่อยนะทุกคน หาไม่เจอแป๊บนึง ส่วนปากผมใช้เป็นตัวชุดเมลริงนะครับถ้ามีก็ใช้ตัวนี้คู่กับเสื้อเหมือนกัน แต่ถ้าอยากจะเน้น damage นะถ้ากรณีที่เราจะเน้น damage เบิร์ดเลยก็ใช้เป็นตัวปากเมเปิลอ่ะอันนี้ดีอยู่ ปากเมเปิลอันนี้สำหรับสายฟรีนะเชี่ยอยู่ไหนวะ ตัวนี้ปากเมเปิลสำหรับสายฟรีก็ถ้าอยากจะเน้นในเรื่องของ damage ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะฮะ ใช้ตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีงบแล้วก็ซื้อปากล่าสุดมานะครับจากแพ็คเด้งอันเนี้ย ว้าวอยู่ Party Whistle นะครับอันนี้ว้าวอยู่ประมาณนี้เลยนะครับส่วนหลังก็แน่นอน หลังแน่นอนครับอันนี้ถ้าใครมีงบก็จะเป็นตัว หลังไอ หลังโรโนโปลีนะครับล่าสุด ผมจำไม่ได้ว่ามันคืออันไหนวะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนขออนุญาต ผมจำไม่ได้ว่ามันคืออันไหนอ่ะ แต่มันคือหลัง ล่าสุดของตัวกิจกรรมทอยเต่าอ่ะ มันคืออันไหนวะ ผมจำไม่ได้นะครับจำไม่ได้โทษทีแต่จำได้ว่ามันค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีคือมองว่าน่าจะดีที่สุดแล้วแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันอันไหนเนาะแต่ถ้าใครไม่มีนะครับก็อาจจะใช้เป็นตัวหลัง Poring Shade นะครับจากตัว ล่าสุดก็ได้ตัวนี้ก็โอเคนะครับไม่ได้แย่เนาะส่วนสายฟรีถ้าเราเป็นสายฟรีนะครับก็แนะนำ ว่าใช้เป็นตัวหลัง ตัวไหนนะหลังพลัมหลังพลัมผมไม่มีตัวนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับสามารถหยิบตัวนี้มาใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว หลังส่วนหลังก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครทราบนะครับหรือทราบชื่อของตัวหลังไอตัวโลโนโปลีหรือหลังทอยเต่าล่าสุดก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะฮะจำไม่ได้จริงลืมโทษทีเลยนะ ส่วนเสื้อนะครับแน่นอนถ้าเกิดว่าใครที่ มีตัวเสื้อโพรัสนะครับก็ใช้ตัวนี้เลยตอบโจทย์มากๆ ค่อนข้างที่จะทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะฮะสำหรับใครที่ไม่มีก็อาจจะลดหลั่นลงมาเป็นตัว back to school นะครับ back to school ตัวนี้ก็ได้ หรือสำหรับสายฟรีก็เชียร์เป็นตัว color of fall นะครับ เพราะว่าตัว color of fall เนี่ยคือเราเนี่ยทำการโจมตีเป็น damage cri อยู่แล้วถูกไหมแล้วยิ่งเรา cri นะครับเราก็จะได้ในเรื่องของ ignore pdef ด้วย ดังนั้นผมเลยมองว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับ การเล่นคอนเทนต์ PVP ละกันประมาณนี้ละกันเนาะในเรื่องของ กาชานะครับไปต่อกันที่การ์ดอีกนิดนึงละกันไปต่อกันที่การ์ดนะครับ ตอนนี้นะฮะถ้าไล่เรียงไปเลยก็แน่นอนส่วนอาวุธผมจะใช้เป็นตัว Hydra Scale นะครับเสื้อเนี่ยใส่เป็นม้าน้ำใส่เป็นม้าน้ำแต่ถ้าใครมีแบบว่าการ์ดบอสอาจจะเอาตัว ควีนเมดูซ่ามาใส่เพื่อกัน Stone Curse จากตัวแรงกริดก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือคนใช้แรงกริดกันโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลย ส่วนมัฟเนี่ยผมใช้เป็นตัว อันนี้วากาบอลนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีวากาบอลอาจจะใส่เป็นกันธาตุก็ไม่เสียหายนะครับ เป็นกันธาตุธรรมดานี่ธาตุธรรมดาไม่ต้องไปกันแล้วล่ะ เพราะมันไม่ค่อยมีใครใช้ธาตุธรรมดาละแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับไม่อยากกันพวกธาตุต่างๆ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันแบบกันมั่วซั่วตัวเหลงนะครับ เราก็สามารถไปใช้เป็นตัวบาโฟ JR ได้เหตุผลที่ใช้เป็นตัวบาโฟ JR เพราะอะไร ผมพาไปดูนะ อ่ะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงบาโฟ JR นะครับ ทุกๆการอัพถึงขั้น 3 เนี่ย มันได้ในเรื่องของ P damage กับ M damage reduct นะฮะ ก็เชียร์ประมาณนี้ละกันไปเน้นเอา reduct เอาถ้าเกิดว่าแบบให้มันกันแบบ all round ก็จะได้เป็นตัวกัน reduct ไปเลย ไม่ต้องไปกันธาตุ ต่อไปก็จะเป็นตัวรองเท้ารองเท้าเชียร์เป็นตัวนี้ ถ้ามีนะ ถ้ามีก็ทำไว้สัก2ดาวทำ2ดาวเพื่อเอา ignore pdef แล้วก็ค่าวิทกับ p damage reduct อีกใบหนึ่งก็เป็น alarm ถ้าใครมีสุดหน่อยก็ Moonlight Edgar จัดไป ส่วนการ์ดแน่นอนครับ เชียร์เป็นโอบา4ใบเลยก็ยิ่งดีนะฮะ ถ้ามีโอบา4ใบได้ก็จะดีมากๆส่วนตัวก็เชียร์ประมาณนี้จากที่ test มามันค่อนข้างดีนะฮะ ประมาณนี้เลย ถ้าใครมีแท้ก็ใส่แท้ซะ สีดงสีแดงก็ว่ากันไป ตัวส่วนหัวก็จะเป็นตอนนี้ผมยังใช้เป็นตัวมายานะครับมายา Purple อยู่นะครับ แล้วก็เดวิลรูชิ เดวิลรูชิเนี่ยควรมีนะครับ หาได้กันทุกคนอยู่ละแต่ว่าถ้ามายาก็ <coughs> ไม่มี ถ้ามายาไม่มีก็ ใช้เป็นตัว กันสถานะอีกอันนึงก็ได้นะครับ จะเป็นไกเอิร์ธก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวมาดุกเพื่อกันใบอะไรเงี้ยก็ไม่เสียหายนะครับ ย้อนไปพูดถึงรองเท้านิดนึงละกันนะครับ รองเท้าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีน้องกวางก็ใส่เป็นโซฮีก็ได้นะโซฮีก็จะดีนะครับ เชียร์โซฮีมากกว่าเวลิตนะ โซฮีนะครับ2ใบไปเลย หรือว่าจะใส่อาราม2ใบไปเลยก็ได้แต่ถ้ามีไอ้กวาง2ใบเนี่ยก็ยัดกวางไปเลย2ใบจบๆสวยงามนะฮะส่วนหน้าแน่นอนครับการ์ดธาตุไอ้โทษทีการ์ดขนาดนะครับเอาสีฟ้าสีม่วงก็ได้แล้วแต่เรามีอะไรก็ใส่แบบนั้นเนาะอันนี้ก็เป็น Angeling นะครับถ้าหาง่ายๆเป็น Angeling นะครับ Angeling ฟ้า แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มี Dopper ก็ใส่ Dopper นะครับเพราะว่า แมวเขาไม่ค่อยเล่น damage กันละ ส่วนใหญ่แมวจะเล่น sup กัน อันนี้ก็แน่นอนครับ Deviling นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น บาโฟม่วง ถ้าใครที่ไม่มีก็ใส่เป็นพวก เรียกว่า Steampunk ใช่วะ เอ้ย Summer Trend ใส่เป็น Summer Trend ก็ได้นะครับอันนี้สามารถหาได้ แต่ก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นถ้าไม่มี ถ้ามี Summer Trend ก็ใส่ Summer Trend แต่ถ้าจะเอาสุดหน่อยผมเชียร์ตัวนี้ ถ้าเสื้อมันจะมีกิจกรรมหนึ่งอะที่หาตัวนี้ได้อะที่มีตัวเนี้ยจำไม่ได้ว่ากิจอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กดตัว Fancy Knight มาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยกับคอนเทนต์ PVP ผมเชียร์นี้มากกว่า เพราะว่าบาโฟมันได้ค่า PVP ไม่ค่อยเยอะ แต่อันนี้มันได้ตั้ง 8%ในเรื่องของการทำการโจมตีต่อทั้งสัตว์ทั้งคนเลย ทั้งคนโทษทีได้คนนะครับ ตีคน 8% ตีสัตว์ 3%แต่ว่ามันได้ในเรื่องของ P Damage Reduct ด้วยไงอันนี้ก็แถมเพิ่ม ATK อีกเป็นเปอร์เซ็นต์อีกอันนี้ค่อนข้างที่จะดีในคอนเทนต์ของ PVP นะครับก็น่าจะหมดแล้วปะ น่าจะหมดแล้วนะ เท่าที่พูดในเรื่องของการ์ดไอเทมกาชา น่าจะหมดแล้วนะครับ ส่วนเฟืองนะครับ ตอนนี้ก็จะเชียร์เป็นแบบนี้เลย ไม่ต้องคิดเยอะ ไซส์เป็นแบบนี้เลย อันนี้คือผมน่าจะสุดแล้วสำหรับตัวเฟืองเหตุผลที่ผมไม่หยิบ Heart of Rogue มาใช้แล้วนะครับ เพราะว่าผลของ Signet เนี่ยมันทำให้เราเสียแอนิเมชันในการเล่นค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราต้องคอยกดสลับ Signet สลับ Signet ไปสลับ Signet มา สู้เราเอาผลเอฟเฟกจากตัว Constellate Teeth ไปเลยจะดีกว่า เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะหายตัวได้บ่อย เพราะว่าคือ Constellate Teeth ตอนนี้มันติด crit dam ทุกดอกแล้วนึกออกไหมมันติด crit dam ทุกดอกไม่ว่าเราจะใช้ skill หายตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้ skill Shadow Looker ใช้อะไรต่างๆที่เป็น Hiding มุด Invisibility ของใส่หน้ากากมันติด Constellate Teeth หมด ดังนั้นผมเชียร์ตัวนี้มากกว่าอ๋อก็ Muscle Block ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ใช้เป็น First ไอ้ Bloodthirst ก็ได้Muscle Block Shadow of Soul นะฮะ ขอว่าโหลด Malit Holy Light Constellate Teeth ผมมองว่านี่แหละคือเฟือง The Best ของShadow Chaser แล้วนะครับไปต่อกันที่ Nexus Nexus ก็ไม่ต้องคิดเยอะ ประมาณนี้ใส่ตามซะผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะทุกคนคอมเมนต์มาถามอะไรได้นะ คอมเมนต์มาด้านใต้คลิปได้ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบอยากจะเสนอความคิดเห็นเพิ่มเติม ตัวนี้นะครับ แน่นอน Ignore Cri Melee PVP นะครับ ส่วนตัว skill effect ที่เป็นสกิลพิเศษนะครับสำหรับตัวสกิลด้านล่าง ก็เชียร์เป็นInduction นะครับกับ Sharp Web ส่วนอีกอันนึงก็ใช้เป็น Action กับ Sharp Web อันนี้ผมน่าจะสุดแล้วล่ะ แต่คือผมก็กำลังคิดอยู่ว่าเราจะลองไปเปลี่ยนเป็น Deduction ดีไหมแต่ว่า ในคอนเทนต์เนี่ยถ้า มันเล่นยังไงว่าต้องเล่นเป็นหมู่ยังไงผมก็เลยแบบเชียร์ว่าหลังจาก ulti เราเอา ATK เพิ่มขึ้นน่าจะดีกว่าไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว disruption ที่ทำให้ศัตรูติด stun เนี้ยก็ มัน 1.5 วิอะผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่แต่ก็ได้ถ้าหาอะไรได้ก็ใช้แบบนั้นก่อน ส่วนตัวนี้ แน่นอนนะครับถ้าอยากเอาดีๆหน่อยก็หาเป็นพวก MDEF กับ PDEF เพียวๆก็เป็น MDEF PDEF อีกอันนึงก็เป็น M damage แล้วก็ PVP หรือว่าเป็นตัว P damage กับ PVP อันนี้ก็ได้หมดแต่ว่าแนะนำว่าถ้าจะหาก็จะเป็น MDEF กับ PDEF ที่เป็นค่าดิบ อีกอันนึงก็เป็น PVP ประมาณนี้ถ้าจะหาเอาสุดส่วนด้านล่างก็ 2 อันเลยเป็นเอฟเฟกต์2อันเลยนะครับเซตพิเศษ 2 อันส่วนนี้ก็จะเป็นแม็กวาดแม็กวาดก็จะใส่เป็นประมาณนี้ Fervency นะครับผมจะใส่2 อัน Fervency Adamancy นะครับประมาณนี้เลย Fervency กับ Adamancy แต่ว่าถ้าใครที่มีทุนหนาหน่อยอัพขั้น 5 ดาวเต็มแล้วใช้อันนี้ดีกว่านะครับใช้ 5 แถวดีกว่านะครับแล้วก็ไปเลือกเอาเซตเอฟเฟกของ เรียกว่า ตัว Sentry เห็นไหมหลังจาก burst เราก็จะได้ Fortify อะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะครับเราก็ใส่เป็นตัว Sentry 1 อันก็ได้อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะใส่เป็น Sentry 1 อันนะครับแล้วก็เป็น Fervency 1 อันอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะดีมองว่าน่าจะ ดีสุดแล้วมั้งประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละสำหรับสีเขียวเนาะ ก็ใส่เป็นสีแดงนะครับ55211นะครับสีเหลืองก็55211เช่นกันส่วนสีเขียวก็จะเป็นถ้ามีงบนะอย่างที่บอกงบเยอะหน่อยก็เป็น5 511ก็โอเคนะครับหรือ5 5กับ2ก็ได้ส่วนถ้าใครที่งบน้อยแบบผมไม่ได้งบน้อยมากหรืองบกลางๆก็ใช้เป็นตัวแบบ2 2 1 1 1ก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้องการดันตัวสีแดงกับสีเหลืองให้เต็มก่อนดังนั้นเราเลยยังไม่ได้มาหยิบใช้ตรงนี้เนาะโอเคต่อไปก็จะเป็นขนนก ขนนกไม่มีอะไรเนาะ ประมาณนี้เลยครับ ค่อยๆอัพไป ค่อยๆอัพไปถ้าจะเอาสุดก็ใส่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่างบเราน้อยก็สีแดงช่องสีแดงเนี่ยไม่ต้องใส่สีขาวใส่สีแดงให้หมดนะครับใส่สีแดงเป็นตัวนี้ กับไอตัวนี้ แล้วก็ช่องป้องกันน่ะก็ใส่สีขาวเพราะว่าคือผมว่าทุกคนใส่สีขาวได้อยู่แล้วช่องป้องกันน่ะเพราะว่าเกมมันแจกคนขาวค่อนข้างเยอะณช่วงเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำ tier สูงๆก็สีแดงก็ไม่ต้องไปใส่คนขาวเอาไปยัดสีดำให้หมด ประมาณนี้เนาะสำหรับขนนกนะครับต่อไปเนาะก็จะเป็นในเรื่องของ medal ไม่มีอะไร ยังไม่ตัน อีกนาน ใช้เยอะชิบหายเลยก็ประมาณนี้นะครับ medal แล้วก็ไปที่สัตว์ขี่กันบ้างสัตว์ขี่แน่นอนครับตอนนี้ใช้เป็นตัวหุ่นไล่กานะครับถ้าใครมีก็ มังกือไปเลยมังกือฟ้าโคตรเด็ดผมบอกเลยว่าไอการที่เรามีตัวไอ Armor Slayer เนี่ยกับ Armor Bane น่ะโอ้โห ช่วยได้เยอะมาก มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเยอะมากอะคือมันตัวละครมันเก่งขึ้นเยอะมากครับ จากการที่เรามีสัตว์ขี่พวกนี้นะฮะ แต่ถ้าไม่มีก็ได้หมด ไม่มีก็ได้หมด ใช้ตามมีตามเกิด เอาที่เรามีนะครับ ไม่ต้องไปถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยโหเราต้องไปลงทุน เอาต้องเอาอะผมบอกต้องมีก็ผมบอกเก่งก็คือต้องมีไม่ต้องขนาดนั้น เอาที่เราแบบพอไหว อันนี้ก็อยากจะให้ลองเลือกกันดูแล้วกันนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือของผมใกล้จะ 70 ละ อุปกรณ์สวมใส่นะครับของตัว เรียกว่าสัตว์ขี่อาชีพก็ใช้เป็นตัว Blitz นะครับResolute Whirlwind นะครับ แล้วก็ตัว Unstoppable ประมาณนี้ที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็ใช้ประมาณนี้ครับ ใช้ประมาณนี้ ส่วน Assist ก็ใส่แค่นี้เลย จบจบ หาอะไรได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ ส่วนตัวถ้าใครที่มีงบก็เชียร์ฮุกขาวฮุกดำใส่คู่กัน ประมาณนี้นะฮุกขาวฮุกดำใส่คู่กันที่เหลือก็เอาตามมีตามเกิดเท่าที่เราแบบว่าสามารถหาได้นะครับ rune ก็จะใช้แบบนี้ rune ใช้แบบนี้ปึ๊บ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  ถ้าเกิดว่าเล่นคอนเทนต์หมู่ใหญ่ๆหน่อยอาจจะใช้เป็นตัว Radiant Guardian ก็ได้นะครับเขาเรียกว่า RG RG นะหรือใช้เป็นตัวถ้ามีขั้นสูงหน่อยก็ใช้พวก Photon Burst ใครมีแบบโหดๆเลยก็ไปใช้เป็นตัว Holy Light Descending ก็ได้นะฮะแต่ก็พยายามดูขั้นดู tier ตัวเองเท่าที่เราสามารถอัพได้ด้วยละกันประมาณนี้นะครับเหตุผลที่ผมใส่ลดเลือดก็เพราะว่าผมต้องการ burst ในเรื่องของ damage ด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของการใช้ลดเลือดเนี่ยคือคุณต้องทำค่า luck ให้ได้อย่างน้อยนะ250 รวมกันนะครับเลือดมันจะลดน้อยมากๆแต่ถ้าเกิดเซิร์ชเกิน300 ขึ้นไปเนี่ยก็คือเลือดจะไม่ลดเลยนะครับความสามารถของตัวลดเลือดก็จะประมาณนี้นะฮะถ้าใครแบบว่า ไม่มี Impale นะฮะก็อาจจะไปลองหยิบ ใช้เป็นตัวโซมาร์กโซมาร์กแทนก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากได้ป้องกันหน่อยอาจจะไปใช้เป็นตัว Courage Blessing ก็โอเคนะครับประมาณนี้ส่วน rune อาชีพนะครับก็จะใช้เป็นตัว Ruthless เหมือนเดิมนะครับไออันที่มันเอาเข้ามาใหม่อ่ะมันสำหรับสายหน้ากากแล้วผมไปลองเล่นมาละ มันกาก อย่าไปใช้เลย อยากไปลองกันเองลองได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ก็ประมาณนี้เท่าที่ผม test มาก็จะประมาณนี้นะฮะต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Nebula Path แน่นอนครับ Shadow Looker ตรงนี้อัพแบบนี้ ผมอัพแบบนี้ใครจะอัพแบบไหน ได้หมดนะฮะอันนี้ไม่มีตายตัวอยู่ที่ว่าเราต้องการจะกันอาชีพอะไรด้วยนะครับแต่ส่วนตัวผมอัพแบบนี้ ประมาณนี้นะสำหรับ Nebula Path น่าจะใกล้หมดละ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ Enchant อ่ะ Enchant ยังไม่จบ Enchant ง่ายๆ ขอไม่พูดเยอะนะทุกคนจะได้แบบว่าไม่นานมาก ผมใช้เป็น PVP อันนี้ก็ใช้เป็นMDef กับ Vit ถ้าหา MDef 4 แถวก็MDef 3 แถวได้ก็ใช้เป็น MDef จะดีกว่าพวกที่เป็นพวกเปอร์เซ็นต์นะครับ ดีกว่าพวกที่เป็นเปอร์เซ็นต์เราเอาค่าดิบไปเลยจะดีกว่า ใช้อะไรได้แบบว่าหาอะไรได้ก็ถ้ากดหาอะไรได้ก็ใช้แบบนั้นนะครับ อยากจะกันเวทก็ MDef อยากจะกัน กายภาพก็ใช้ Vit ไปเลยน่าจะดีกว่านะครับน่าจะดีกว่า PDef อันนี้ก็เป็นประมาณนี้ ผมใช้แบบควบคู่กันส่วนเสื้อก็จะเป็น Shining นะครับ แล้วก็เป็น Luck Vit อันนี้แน่นอน ATK เปอร์เซ็นต์กับ Fighting นะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะการที่เรามี P damage เยอะนะครับ P damage กับ Melee damage เนี่ยมันเอามาบวกกัน แล้วก็เอาไปตีไปเจาะ P damage reduct ฝั่งตรงข้ามประมาณนี้ แต่ถ้าใครมีประดับใหม่นะครับ แล้ว P damage เราเยอะแบบโหโคตรล้นเลย เราอาจจะไปลองใช้เป็น Crit Dam ได้นะครับ อันนี้ไม่มั่นใจนะ เพราะว่าผมยังไม่เคย test เพราะว่าผมยังไม่มีถ้ามีแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งละกัน โอเค ส่วนเท้าก็จะเป็นส่วนมัฟนะฮะ ก็จะเป็น blessing ด้านล่างก็แนะนำว่าเป็น Luck กับ Vit อะไรก็ได้นะครับ รองเท้า Stone Skin Strength แน่นอนเอา Strength หา Strength ได้ใช้ Strength Fighting ATK เปอร์เซ็นต์ Fighting ATK เปอร์เซ็นต์ดีสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น PVP นะครับกับ Strength นะฮะ แนะนำเป็น Strength นะ เพราะว่ามันไม่มี ATK เปอร์เซ็นต์ ATK หน่วย มันเป็น ATK หน่วย ซึ่งผมเคย test ละระหว่าง Strength นะครับกับ ATK หน่วย ในค่าประมาณนี้นะ Strength แรงกว่า ดังนั้นก็หาเป็น Strength ได้ก็ใช้ Strength ซะแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้ไปก่อน ค่อยๆหา ไอ้พวกนี้มันใช้แล้วเวลานะครับ ถ้าใครดวงดีก็จบไวทำของไวอะไรอย่างนี้ ส่วนตัว Soul Forge ใส่แบบนี้ผมใช้ไฟ ใส่แบบนี้ไม่ขอพูดเยอะนะ ผมใช้แบบนี้เลยอ่ะลองไปก๊อปดูได้ ผมเน้น burst damage ดังนั้นผมจะใส่ ลมกับไฟ ไม่มีใส่ดิน ไม่มีใส่น้ำในช่อง Soul Forge เลยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เข้าใจระบบ Soul Forge ในช่องผมนะครับ มีไกด์อยู่เนาะยังไงก็ไปลองดูได้ไปลองดูได้ประมาณนี้ละกันนะครับ สุดท้ายก็คิดว่าน่าจะสุดท้ายแล้วนะ จะเป็นในเรื่องของ deck card Deck card นะครับ เอาแบบสุดๆ สีส้ม สีแดงอะไรเงี้ย ไม่พูดถึงนะ <laughs> เอาธรรมดาแล้วกันเอาธรรมดาผมเชียร์เป็นตัวนี้ครับ Counter Attack นะครับ อันนี้หาได้ทุกคน แต่อาจจะยากนิดนึง เพราะว่ามันคือ Aether Card มันหาได้แต่อาจจะใช้แล้วเวลานะฮะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ พอมีงบหน่อยนะครับ ก็แนะนำทำตัวนี้ซะนะครับทำตัวนี้ต้อง ถ้ามีงบถ้าไหวก็ควรจะทำนะฮะถ้าไหวควรจะทำสำหรับตัวไอตัว Arc Elder เนี่ยมันเป็นมินิมันอาจจะหายากนิดนึง ส่วนที่เหลือหาได้หมดเนาะ ส่วนสีฟ้านี่น่าจะทำกันได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ Minor Protect ผมเชียร์เป็นประมาณนี้ละกันสำหรับ deck card 3ใบนะครับ3ชิ้น3ช่องที่เราใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเสื้อธาตุผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครใช้แล้วล่ะ ส่วนตัวคิดว่านะ คิดว่าไม่มีคนใช้ละ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มี Minor Protect ไม่ไอ Major Protect จริงๆเนี่ย ผมไม่เชียร์พวกการใช้ Empower นะครับ ผมจะไปเชียร์เป็นการ Boost P Damage แทน ก็ไปใช้ตัวนี้ก็ได้ ตัวไหนวะ อันไหนวะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ อ่ะ อันนี้ไปใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ เพิ่ม P Damage มาอีกประมาณ 3%ก็ไม่เสียหายเนาะ ประมาณนี้เลยในเรื่องของ deck card โอเค มันมีตรงไหนเพิ่มเติมอีกไหมอ่ะ ผมไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็น ไกด์อัปเดตตัวละครนะครับ ในตัว อาชีพของผมนะครับ แล้วก็ตัวละครของผมก็จะประมาณนี้เนาะ อาชีพ Shadow Chaser คอนเทนต์สาย PVP จะวิ่งมาข้างหน้าทำไมเป็นบัง คอนเทนต์สาย PVP นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครของผมเนาะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกอย่างที่ผมพูดไปอาจจะมีผิดพลาดหรือว่า ถ้าอะไรที่ทุกคนมองว่ามันดีกว่าอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ แล้วก็สายที่ผมเชียร์มากที่สุดจะเป็นสายบอสนะครับ สายหน้ากากเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่าคุณอาจจะต้องมี Nether Force นะครับ ตัว Rune Nether Force ขั้น 4 ขึ้นไปนะฮะ อันนี้ก็ มันน่าจะตอบโจทย์มากกว่ากับการเล่นแล้วก็การใช้งานนะครับ ถ้าคลิปนี้ มีอะไรตกหล่นหรือผิดพลาดตรงไหนอันนี้ขออภัยด้วยคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบนะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ในการทำคลิปถัดๆไปแล้วก็ยังเล่นเกม Ragnarok Origin ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็บอกลาเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาถึงตอนจบขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะโอเค ไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ